สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ avocado chocolate mousse ค่ะ ส่วนผสมที่ใส่นะคะก็จะ เป็นของที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะมาละลายดาร์กช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ ใช้ชามหรือภาชนะนะคะที่ ใส่ เขาพอดีอะค่ะ แล้วก็อย่าให้ก้นนะคะโดนน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะร้อนเกินไปค่ะ ก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปค่ะ พอช็อกโกแลตของเรานะคะละลายเกือบหมดแล้วนะคะ เขาเหลือแค่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปิดเตานะคะ แล้วก็คนเขาต่อไปค่ะ ไม่อยากให้เขาร้อนนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ทำมูสอะค่ะ เขาจะได้เวลาเอาไปปั่นกับอย่างอื่นนะคะ เขาจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ก็แค่คนให้ค่ะช็อกโกแลตละลายหมดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็ละลายหมดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำมูสกันเลยค่ะ เรามาปั่นกันเลยนะคะ ใส่อะโวคาโดแช่แข็งลงไปค่ะ หรือว่าถ้าใครมีแบบไม่แช่แข็งนะคะ ก็ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เราทานไม่ทันนะคะ คือที่บ้านปลูกอะโวคาโดเองค่ะ แล้วเราก็ทานไม่ทันนะคะ ผงช็อกโกแลตค่ะ หรือผงโกโก้นะคะ นมอัลมอนด์ค่ะ หรือใครใช้เป็นนมวัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตที่เราละลายเมื่อครู่นี้ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ปั่นค่ะ เดี๋ยวเราก็คนเขานิดนึงนะคะ ดูว่าเขา หนืดเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปนะคะ เขาหนืดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราขอเติมนมค่ะ เดี๋ยวขอชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ มูสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรับตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เราก็จะ ทานอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยค่ะ หรือว่า ทานกับสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ